สวัสดีทุกคนนะครับ อันนี้คือสรุป performance ของพอร์ต ดี ซี เอ เดือนละ ห้าพัน บาท ที่ลงให้เฉพาะสมาชิกดูนะครับ ตอนนี้ก็ผ่านมา สิบแปด เดือนแล้ว ก็เลยเอา แค่การบวกลบนะครับ สรุปเป็นตารางให้ดูนะครับ เหตุผลที่ทำพอร์ตเนี่ยก็เพราะว่า หนึ่ง ก็คืออยากมีคอนเทนต์ประจำสำหรับ member โดยเฉพาะนะครับ สอง ก็คือเราอยากทำสถิตินะครับ คือสมมุติผมผมโชคดีนะครับ ได้อยู่ไปถึงอายุ เก้าสิบ อย่างเงี้ย เออไม่รู้โชคดีหรือเปล่านะ แล้วผมทำ record การ ดี ซี เอ ไปตลอด ห้าสิบ ปียาวๆอ่ะ ซึ่งจะมีการอัปเดตทุกเดือนแบบโปร่งใสเลยนะครับ เอ่อ ผมว่ามันเป็นอะไรที่น่าสนใจดีนะครับ ว่าเออมันจะออกมาเป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย ยี่สิบ ปี สามสิบ ปี มันจะเป็นยังไงนะครับ กำไรมันจะดีหรือเปล่า ข้อที่สามคือพอร์ตเนี้ยจะเป็นทุนสำรองในการดูแลสุขภาพของตัวเองตอนแก่นะครับ เช่นเอาไว้จ่ายค่าประกันสุขภาพอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็หวังว่าจะไม่ได้ใช้นะครับ เพราะว่าก้อนเนี้ยก็เรียกได้ว่าเป็นปราการด่านสุดท้ายเลยนะครับ คือรายได้ก้อนอื่นที่เป็นด่านหน้าเนี่ยต้องไม่พอใช้ถึงจะเริ่มใช้ก้อนนี้นะครับ ใน สิบแปด เดือนเนี่ยมีติดลบอยู่รวม ห้า เดือนนะครับ เป็นบวก สิบสาม เดือน จริงๆช่วงแรกๆในในเดือนเดียวกันเนี่ยก็อาจจะมีบวกลบสลับกันไปนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราแคปหน้าจอวันไหนมาลงในช่องสมาชิกนะครับ เพราะว่าพอร์ตก็ยังเล็กอยู่นะครับ ยังไม่ถึง สอง ปีเลย มันก็อาจจะมีความผันผวนขึ้นลงบ้าง ล่าสุดหุ้นขึ้นดีนะครับ ตอนนี้กำไร สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ละ เงินต้นเดือนละ ห้าพัน บาท คูณ สิบแปด ก็จะได้ อ่า เก้าหมื่น บาทนะครับ ตอนนี้มูลค่าพอร์ตอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสามพัน บาท ส่วนปันผลที่ได้เนี่ยผมจะไม่เอามาทบต้นในพอร์ตนี้นะครับ เพราะว่าอยากคงไว้ที่ ห้าพัน บาททุกเดือนจะได้ไม่งงนะครับ ทีนี้ เอาเรื่องความรู้สึกก่อนนะครับ คือต้องบอกก่อนว่าพอร์ตใหญ่ของผมเนี่ยที่ไม่ใช่พอร์ตนี้เนี่ย ผมไม่ได้ลงทุนแบบ ดี ซี เอ นะครับ คือพอผมได้เงินเดือนได้เงินปันผลได้รายได้เสริมอะไรมาก็ตามเนี่ยผมจะโอนเข้าพอร์ตก่อนเลย จะเหลือมาให้ตัวเองใช้จ่ายเนี่ยไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน ต่อเดือนนะครับ แต่เงินที่โอนเข้าพอร์ตเนี่ยผมไม่ได้ซื้อทุกเดือนนะครับ ก็คือเก็บเป็นเงินสดแช่ไว้ก่อน แล้วก็อาจจะไม่ได้ซื้อหุ้นตัวเดิมด้วยนะครับ พอผมเจอหุ้นตัวไหนน่าสนใจเนี่ยก็ค่อยซื้อไอ้ตัวเดิมที่ถืออยู่เนี่ยถ้าพื้นฐานมันเริ่มน่าเป็นห่วงอ่ะก็ขาย หรือว่าพื้นฐานยังดีก็ตาม แต่เป็นช่วงที่ราคาขึ้นเยอะเนี่ย ก็อาจจะแบ่งขายไปเก็บตัวที่น่าสนใจกว่านะครับ วิธีการซื้อเนี่ยผมจะแบ่งเป็นไม้ตามเทคนิคอลนะครับ หรือบางทีก็ซื้อแบบ lump sum ทั้งหมดทีเดียวเลย ไม้เดียว ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยผมก็โอเคกับการลงทุนแบบนี้นะครับ แต่พอเราได้มาลอง ดี ซี เอ สิบแปด เดือนเนี่ย คือไม่ต้องกะเกณฑ์ใดๆและโอนเงินเข้าพอร์ต แล้วก็ซื้อตามวินัยไปเลยนะครับ ไม่ต้องมาคอยอ่านกราฟอะไรแล้ว ความรู้สึกผมตอนนี้คือผมเริ่มชอบวิธีนี้ว่ะ คือมันประหยัดพลังงานมากๆนะครับ เราไม่ต้องไปเสียพลังงาน เสียเวลามากมาย เราแค่มีวินัยแล้วก็ซื้อไปโง่ๆเลยนะครับ ผมเปิดพอร์ตนี้ขึ้นมาแค่เดือนละครั้งหนึ่ง คือถ้าอิสรภาพหมายถึงการทำงานน้อยลงเนี่ย การลงทุนแบบ ดี ซี เอ เนี่ยก็จัดเป็นการลงทุนที่ให้อิสรภาพที่สุดแล้วนะครับ การมีเวลาเพิ่มมากขึ้นเนี่ยเราก็อาจจะคิดว่ามันก็คือผลตอบแทนแบบหนึ่งได้นะครับ และผลตอบแทนเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยผมว่าผมโอเคนะ เกือบ สอง ปีเนี่ยผมได้มา สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คิดแบบไวๆนะครับ ตกปีละ แปดเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าโอเคมันก็เป็นช่วง bull market ด้วยนะฮะ ผมสมมุติว่าในระยะยาวเนี่ยอาจจะได้สัก หกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีแล้วกันนะครับ ลดลงมาหน่อย ปีที่ สิบสอง เนี่ยพอร์ตจะมี หนึ่ง ล้านบาท ปีที่ สิบเก้า นะครับจะมี สอง ล้าน ปีที่ สามสิบสาม เนี่ยจะมี หก ล้าน ก็จะเหมือนกับการถูกหวยรางวัลที่หนึ่งละ ถ้าเราเอาเงิน ห้าพัน ไปซื้อหวยแทนตลอด สามสิบ ปีเนี่ย ก็อาจจะไม่ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งก็ได้นะครับ ในปีที่ สี่สิบ ก็คือผมมีอายุประมาณ แปดสิบ ปีเนี่ย ก็จะกลายเป็น เก้า ล้านบาท คือได้เงินล้านจากแค่เดือนละ ห้าพัน บาทนะครับ แล้วก็เป็นการเข้าแอปแค่เดือนละครั้งเอง ประหยัดเวลามากๆนะครับ เดือนละ ห้าพัน เนี่ยไม่เยอะเลยนะครับ ผมมีเพื่อนสูบบุหรี่วันละซองอ่ะ เดือนนึงก็ สามพัน แล้วนะครับ รวมค่าเหล้าก็เกิน ห้าพัน แล้ว แล้วก็บอกไม่มีเงินเก็บนะฮะ จริงๆอ่ะผมเคยทำพอร์ตทดลองอันหนึ่งนะครับ ก็คือพอร์ต Day Trade แบบจ้องจออยู่วันละหลายชั่วโมงอ่ะ เล่นสั้นๆเลยนะครับ บางทีซื้อเช้าขายบ่ายอะไรเงี้ย แต่ว่าเลิกการทดลองไปแล้วนะครับ ทำไปได้แค่ประมาณเดือนเดียวมั้ง ผมรู้สึกว่าผมไม่โอเคกับการ กระตุ้นสมองแบบนั้นนะครับ ไม่โอเคกับการที่ต้องเร่งตัวเองนะครับ ให้ ตัดสินใจตลอดเวลานะครับ ต้องขยับตัวตลอดเวลา คือเราไม่ต้องเล่นท่ายากก็ได้นะครับ เก็บท่ายากเนี่ยเอาไว้เล่นบนเตียงก็พอนะครับ เรื่องการลงทุนเนี่ยผมว่าถ้าเราไม่รีบร้อนมากนะครับ เอาแค่สองข้อพอนะครับ ก็คือการกระจายความเสี่ยงในหลายสินทรัพย์ แล้วก็กระจาย timing นะครับ ก็คือการ ดี ซี เอ นี่แหละ เอาแค่สองข้อนี้ให้ผ่านเนี่ยผมว่าผมว่ารอดแล้วนะครับ ยกเว้นว่ากรณีเดียวนะครับ สินทรัพย์ที่เลือกมาทั้งหมดเนี่ยมีแต่ของไม่มีคุณภาพอะครับ มีแต่หุ้นปั่น มีแต่เอาคอยอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็คงช่วยไม่ได้นะครับ ผมว่าสิ่งที่น่ากลัวที่สุดในการลงทุนเนี่ยไม่ใช่ตลาดนะครับ ไม่ใช่ insider แต่ว่าเป็นความใจร้อนของเราเองนี่แหละ บางทีเราอยากได้อยากมีมากเกินไปอ่ะ เราก็เลยไปเล่นท่ายาก ไปใช้ leverage นะครับ ไปซื้อสินทรัพย์ตามแรงเชียร์ที่เป็นกระแสมากๆ ที่มองจากดาวอังคารก็รู้ว่าปั่น เราใช้วิธีการธรรมดาดีกว่า มีวินัยในการออม วางเงินในสินทรัพย์ที่มีคุณภาพ แล้วก็ปล่อยให้เวลาเนี่ยทำงานของมันไป อ่า เพื่อนๆจะเห็นที่มุมขวาล่างของสามคลิปล่าสุดเนี่ยนะครับ ผมได้ใส่การทบต้นจุดๆเปอร์เซ็นต์ต่อวินาทีลงไปนะครับ บางคนงงว่าอีหยังวะเนี่ย เดี๋ยวผมจะอธิบายความหมายให้ฟังนะครับ อันนี้คือผมเขียนโค้ด Python แบบง่ายๆขึ้นมานะครับ โดยตั้งใจจะให้เป็นเหมือนกับเป็นความคืบหน้าของวิดีโอที่ดูอยู่อะไรเงี้ย แต่จะอยู่ในกิมมิคของการลงทุนด้วยนะครับ ก็คือตัวเลขเนี่ยจะเริ่มต้นจากหนึ่ง แล้วก็เติบโตไปสู่หนึ่งล้านตอนท้ายคลิปนะครับ โดยจะไม่นับเป็นเส้นตรงแบบ หนึ่ง สอง สาม สี่ อะไรอย่างเงี้ย แต่จะนับเป็นผลตอบแทนทบต้นนะครับ สมมุติว่าคลิปนี้มี สามร้อย วินาทีเนี่ย โปรแกรมมันก็จะคำนวณการเติบโตนะครับ จาก หนึ่ง กลายเป็น หนึ่ง ล้านวินาที ในเวลา สามสิบ วินะครับ ก็คือมันจะโตแบบ exponential เนาะ พอฟังคลิปนี้จบเนี่ย เพื่อนๆลองเลื่อนไปตรงกลางคลิปพอดีก็ได้นะครับ ตัวเลขที่มุมขวาล่างเนี่ย มันจะยังไม่ถึง หนึ่งแสน ด้วยซ้ำนะครับ คือตัวเลขมันจะโตไปถึงครึ่งทางของ หนึ่ง ล้านเนี่ย ในช่วงท้ายๆเลยนะครับ ในช่วงของการทบต้นวินาทีท้ายๆเลยนะครับ สิ่งที่ต้องการจะสื่อก็คือว่าในเรื่องการลงทุนเนี่ย ระยะเวลาสำคัญมาก ช่วงแรกเนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่าพอร์ตมันโตช้านะครับ แล้วบางทีเนี่ยเราก็ใจร้อนเนาะ เราก็เลยอยากจะเล่นท่ายากเพื่อให้ได้ผลตอบแทนมากขึ้นนะครับ ซึ่งสุดท้ายแล้วก็อาจจะนำไปสู่ความเสี่ยงที่มากเกินไป ทำให้สูญเสียเงินต้น แล้วก็ไปถึงเป้าหมายช้าลงไปอีก แต่ถ้าเราใจเย็นรอได้เนี่ย เราเลือกลงทุนในแบบที่ยั่งยืนดีกว่านะครับ สุดท้ายแล้วผลตอบแทนทบต้นเนี่ยมันจะทำงานยิ่งเวลาผ่านไปนานๆเนี่ยเราจะยิ่งรู้สึกว่า เออเงิน หนึ่งแสน บาทที่เมื่อก่อนเนี่ยเรารู้สึกว่ามันหามายากเนี่ยมันจะง่ายขึ้นเรื่อยๆนะครับเราก็แค่ต้องหาการลงทุนที่เราถนัดแล้วก็ยึดติดกับมันไปนานๆผลตอบแทนเนี่ยไม่ต้องสูงมากก็ได้ขอแค่ผลตอบแทนเนี่ยสมเหตุสมผลแล้วก็มีความยั่งยืนก็พอขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง New High นะครับที่ผมใช้ภาพประกอบคลิปแบบนี้เนี่ยเพราะว่าเป็นความชอบส่วนตัวนะครับผมชอบบรรยากาศในเกม Fallout โฟร์ ใครเคยเล่นเนี่ยช่วยยกมือในคอมเมนต์ด้วยนะครับคือคอมพิวเตอร์ในเกมเนี่ยมันจะมีหน้าจอสีดำแล้วก็มีข้อความสีเขียวเต็มไปหมดเลยผมก็เลยเอามาเป็นแรงบันดาลใจนะครับในการทำภาพประกอบคลิปนะครับซึ่งทุกอย่างเนี่ยใช้การเขียนโค้ด Python สร้างเป็นไฟล์วิดีโอขึ้นมาซึ่งก็เป็นประโยชน์หนึ่งนะครับจากความล้มเหลวอย่างหนึ่งในอดีตนะครับคือผมเคยลงเรียนป.ตรีใบที่สองนะครับเป็น สาขาวิทยาการคอมพิวเตอร์ที่รามคำแหงนะครับซึ่งก็ล้มเหลวเรียนไม่จบนะครับแต่ก็ได้ skill ติดตัวมานิดหน่อยบวกกับสมัยนี้เนี่ย เอ ไอ ก็เข้ามาช่วยด้วยนะครับตอนนี้ก็เลยสามารถผลิตคลิปแนวพอดแคสต์สัปดาห์ละหลายคลิปได้เพราะว่าลดขั้นตอนการตัดต่อได้เยอะมากโดยที่ไม่ต้องไปรบกวนชีวิตประจำวันด้านอื่นๆนะครับแล้วก็ได้ภาพแบบที่ผมพอใจคือจริงๆอาจจะใช้รูปแมวอะไรก็ได้แหละแต่ว่าผมชอบอะไรที่มันเคลื่อนไหวเพลินๆนะครับขอขอบคุณ member ด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ